สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมอการหมอยาสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้หมอการก็จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับเม็ดลำโพงค่ะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เม็ดลำโพง นี่ค่ะ ค่ะ เม็ด นี่คือเม็ดของเขานะคะ เม็ดลำโพง เม็ดลำโพงนะคะ เป็นไม้ยืน เป็น เป็นไม้ล้มลุกนะคะ มีสองชนิดนะคะ มีสองชนิดคือเม็ดลำโพงขาวกับเม็ดลำโพงแดงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เม็ดของเขานะคะ เม็ดลำโพงนะคะ เอ่อ ดอกของเขาก็จะซ้อนกันนะคะ ดอกของเขาจะซ้อนกันและเม็ดลำโพงแดง หรืออีกชื่อหนึ่งเขาก็จะเรียกว่า กาสลักนะคะ มีต้นสีแดงค่ะ สีแดงจนเกือบจะดำนะคะ ต้นสีแดงจนเกือบจะดำนะคะ ดอกซ้อนกัน ดอกซ้อนกันมากนะคะ หมอนิยม หมอเขาก็จะนิยมนะคะ หมอเขาจะนิยม หมอเขาก็จะนิยมใช้ชนิดดอกแดงนะคะ ใช้ หมอเขาก็จะใช้ ลำโพงกาสลักมากที่สุดนะคะ ใบและใบ ใบของเขานะคะ ลดเมานะคะ สรรพคุณนะคะ พอกฝีทำให้ยุบนะคะ แก้บวมอักเสบนะคะ ดอกแห้งลดเมาเบื่อ สรรพคุณแก้หอบหืดนะคะ แก้หอบหืดแล้วก็โพรงจมูกอักเสบนะคะ แก้โรคริดสีดวงจมูกได้ด้วยนะคะ น้ำมันนะคะ น้ำมันคือน้ำมันจากเมล็ดเนี่ยค่ะ น้ำมันจากเมล็ดนะคะ น้ำมันจากเมล็ดลดเมาเบื่อนะคะ สรรพคุณนะคะ สรรพคุณของ น้ำมันจากเมล็ดนี่นะคะ สรรพคุณ ทาแก้ แก้เชื้อโรคนะคะ แก้กลากนะคะ แก้เกลื้อน แก้หิด แล้วก็เหาได้ด้วยนะคะ คือน้ำมันของเขานะคะ จากเมล็ดที่เวลาสกัดออกมานะคะ จำพวกที่มีตัวนะคะ เอ่อ เหาจำพวกที่มีตัวนะคะ เม็ดรสเมาเบื่อนะคะ สรรพคุณนะคะ รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดเนี่ยค่ะ หนึ่งถึงสอง เม็ดเนี่ยค่ะ ที่ ที่อยู่ในมือหมอการนะคะ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ บำรุงประสาทได้ดีนะคะ มีความจำแม่น ถ้ารับประทานจำนวนมากนะคะ จะทำให้เสียประสาทหรือนะคะ วิกลจริตได้นะคะ ส่วนรากนะคะ รากของเขารสเมาเบื่อนะคะ หวานน้อยนะคะ สรรพคุณนะคะ รากนะคะ ทาฝนนะคะ แก้พิษร้อน ถอนพิษ ปวดอักเสบ แก้ปวดฝีนะคะ สุมเป็นถ่านนะคะ รากนะคะ สุมเป็นถ่าน รับประทานแก้ไข้ ร้อนนะคะ แก้ไข้ร้อน ไข้พิษนะคะ แก้ไข้ร้อน ไข้กาฬนะคะ ขอโทษค่ะ แก้ไข้เสื่อมซึมนะคะ แก้กระสับกระส่าย แล้วก็เพ้อคลั่งนะคะ แก้หอบและแก้ไอได้ด้วยนะคะ นี่คือ เอ่อ ส่วนที่หมอการถือนี่คือเม็ดนะคะ ส่วนที่สุมนั่นคือใช้รากนะคะ สุมเป็นถ่านนะคะ ส่วนรากนะคะ ของเขา ทางทางภาคอีสานนะคะ ทางภาคอีสานทางบ้านหมอการเพิ่นจะเอิ้นเอิ้นเม็ดลำโพงนี่ว่าเป็นบักเขือบ้าค่ะ เป็นบักเขือบ้า ทางบ้านเฮาจะเอิ้นบักเขือบ้าเนาะค่ะ ว่าอันตั้งแต่หมอการยังยังเป็นเด็กน้อยเนาะ อันก็ยังบ่ฮู้จักเนาะค่ะ ตอนนั้นบ่ทันได้เรียนแพทย์แผนไทยนะคะ ท่านได้เรียนเภสัช ท่านได้เรียนแพทย์ก็เลยบ่ฮู้ ว่าอันบักเขือบ้าเนี่ยมันมันมันอันเดียวกันค่ะ กับภาษาภาษาภาคกลางเพิ่นเอิ้นเม็ดลำโพงนี่ค่ะ มันเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ ที่หมอการมาเว้ามื้อนี้สู่ฟังนะคะว่า อันบักเขือบ้าบ้านเฮาว่า มีมีสรรพคุณอีหยังแหน่จั่งซี้นะคะเนาะ ว่าอันทางแพทย์แผนไทยเพิ่นใช้ส่วนใดใช้แบบใดจั่งซี้เนาะค่ะ หมอการก็เลยว่านำเสนอนะคะว่า อันมาบอกมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะว่าเพิ่นใช้อิหยังแหน่ใช้รากนะคะใช้รากนะคะใช้รากแล้วก็ใช้ ใช้รากแล้วก็ใช้เม็ดเนาะค่ะ เม็ดบำรุงประสาท รากเพิ่นก็ไปสุมเป็นถ่านนะคะ ทาแก้พิษร้อนพิษหยังจั่งซี้นะคะ แล้วก็ ส่วนดอกแห้งเพิ่นก็ ใช้แก้อัน โพรงจมูกอักเสบหรือแก้ริดสีดวงจมูกได้นะคะ ส่วนน้ำมันเพิ่นก็ทานะคะ ทาแก้กะแก้เกลื้อนแก้เหาแก้หิดจั่งซี้นะคะ เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ เว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะ หมอการก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่มาติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้หมอการด้วยเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ไปเหนือไปใต้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ให้อยู่ดีมีแรงสุขผู้สุขคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ